ร้านค้านะครับมีเคาน์เตอร์อยู่ใกล้ประตูผิดหรือเปล่านะครับส่งผลดีหรือส่งผลร้ายนะครับทำให้เงินเข้าหรือเงินออกกันแน่นะครับคลิปนี้มีคำตอบนะครับสำหรับร้านค้าทั้งหลายแหล่นะครับที่เรามีเคาน์เตอร์ไว้สำหรับเก็บเงินนะครับผมแนะนำเลยว่าการอยู่ใกล้กับประตูนะครับถือเป็นจุดที่ดีที่สุดแล้วนะครับเราสามารถดูตัวอย่างได้จากร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น ก็ได้นะครับเราจะเห็นว่า เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาเลยนะครับจะมีเคาน์เตอร์เนี่ยอยู่ใกล้ๆประตูทางเข้าอยู่แล้วนะครับเหตุผลเพราะอะไรครับเพราะหนึ่งก็คือในเรื่องของการใช้งานสะดวกเราสามารถเห็นลูกค้าเข้าได้ทันทีจริงไหมแล้วก็เวลาลูกค้าออกก็ชำระเสร็จออกเลยนะครับทำให้ลูกค้าก็ใช้งานสะดวกนะครับแล้วก็สามารถหยิบจับฉกฉวยขโมยของอะไรมันก็ยากขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้คือเป็นตามหลักการใช้งานนะครับซึ่งหลักการใช้งานก็ถือเป็นหนึ่งในเรื่องของฮวงจุ้ยอยู่แล้วด้วยนั่นเองนะครับข้อที่สองเลยก็คือนะครับบริเวณพื้นที่ประตูเนี่ยเขาถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีพลังงานหยางนะครับเป็นพื้นที่ที่มีพลังงานชี่ไหลเวียนเข้าออกอยู่ตลอดนะครับพลังเหล่านี้เป็นพลังส่วนหนึ่งที่เหมาะที่จะอยู่เอาเคาน์เตอร์เก็บเงินไปวางไว้ใกล้ๆไปวางไว้บริเวณนั้นเพื่อให้เกิดการ active เกิดการเคลื่อนไหวนะครับก็จะทำให้มีโอกาสที่จะซื้อขายง่ายขึ้นอ่ามีความโชคดีพูดง่ายคือเหมือนกับว่าเราอยากจะให้เครื่องคิดเงินของเรามันทำงานเยอะๆเคลื่อนไหวตลอดเวลาใช่ไหมอ่าก็เลยไปวางในบริเวณที่สำหรับการเคลื่อนไหวก็คือบริเวณใกล้ประตูตรงนั้นนั่นเองนะครับสิ่งเดียวที่สำคัญในการวางเคาน์เตอร์ใกล้ประตูก็คือเราจะไม่วางขวางประตูนะครับเราจะต้องให้ประตูเปิดโล่งและสามารถเดินเข้าออกได้อย่างสะดวกเราอาจจะอยู่ไว้ด้านข้างของประตูอยู่ประจันหน้าก็ได้แต่ว่าก็มีพื้นที่หน้าประตูด้วยอย่างเงี้ยนะครับสามารถวางได้นะครับก็ถือว่าเป็นจุดที่วางเคาน์เตอร์แล้วถูกต้องแล้วก็กระตุ้นเรื่องโชคลาภได้ดีที่สุดแล้วของจุดหนึ่งของบ้านเลยนั่นเองนะครับสำหรับร้านค้าไหนนะครับที่เป็นแบบนี้นะครับหรือมีการย้ายเคาน์เตอร์จากเดิมมาวางไว้ใกล้ๆประตูแล้วขายดีขึ้นนะครับใครเป็นแบบนี้บ้างสามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอนเทนต์ของเราด้วยนะครับก็จะมีข้อมูลแบบนี้มาเล่าให้ฟังเพื่อปรับฮวงจุ้ยของเราได้กันเองตลอดครับผม